สบายดี สวัสดีกันทุกผู้ทุกคน วันนี้พบกับช่องของ
ดรีมด้าสาวน้อย ล้องชานอีกแล้ว
ມື້ນີ້ທຸກຄົນ แม่เวิร์นสิพามากินยำຍໍ ເອີຍ ພັນຍໍ
แหนมเนือง
ເອີຍ แหนมเนือง
ແຕ່ວ່າแหนมเนืองอันนี้แม่นอันแหนมเนือง บ่แม่นเอามาแต่เวียงจันทน์เด้อทุกคนเด้อเนาะ มีอันอยู่บ้านน้องดรีมนี่เพิ่นฮຽນเฮ็ดครั้งแรกว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดครั้งแรก ลองมาขายเบิ่ง ก็อุดหนุนนำเพิ่นมากินเนาะ ว่าสิแซ่บคือกับสั่งมาแต่เวียงจันทน์บ่ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า
ครั้งแรกแล้วนี่เนาะ แม่น เดี๋ยวสิมา
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดครั้งแรก เพิ่นว่าอุดหนุนช่วยแน่ สิกินลองดู สิแซ่บบ่ แล้วติชมได้เด้อว่าซั่นเด้ แม่เวิร์นก็เลยว่า
โอ้
ซื้อชุดหนึ่งเนาะ ชุดหนึ่ง 20,000 กีบ
ชุดหนึ่ง 20,000 กีบเนาะ เพิ่นเอาหยังเฮ็ดหั่นน่ะ ตัวนี้น่ะ
เป็นเนื้อหมูหั่นแหละ เอาเบิ่ง ลองเบิ่งดู
มีผักกับอีกเนาะ สลัดก็มี ชุดหนึ่ง 20,000 เนาะ ถ้าตกเงินบาทก็สิถืกอยู่ 30 ปลายบาทเนาะ เพราะว่าอัน 20 บาทก็ 6-7 พัน
บ่ ไปเอาเอง ไปเอาเอง จะไป
20 บาทก็หกเจ็ด หมด 40 บาทก็ 10 ปลาย มั้ง
ห้าว่ะ
50 นี่แหละ เกือบฮอด 50 บาท ฮอด 50 บาท
ไปละไปละไป ไปละไป
เอาดิลูก พุ้น เพิ่นเบิ่งลูก ทุกคนเบิ่งลูกก็มีมารยาทเนาะหน่อยหนึ่ง
พูดว่านั่นแหละ แต่ว่าจะไปเอาจาน
เออ บ่เอาก็ได้จานนะ
อันนี้ผัก
ก็ทุกคน
ผักจาน
นี่
อันนี้เป็นตอนแหนมเนือง
เบิ่งนี่ ให้เพิ่นเบิ่งนี่นะ เบิ่ง
นี่ทุกคน แหนมเนือง
ผักนี่แบบเพิ่นสิอันปลูกไร้สารพิษเนาะ เพิ่นสิบ่ใส่สารเคมี ปลูกแบบธรรมชาติเลยอยู่บ้าน
อ๋อ ตอนเนื้อ ตอนเนื้อแหนมเนืองเพิ่นนี่ยังอันนั้น เนื้อจะอันบ่ได้ละเอียดคือกับเฮามาแต่เวียงจันทน์
ยังบ่ละเอียดพอเนาะ
สิเป็นแนวใด เพิ่นก็ว่าอยู่ว่าทุกอย่างหั้นแซ่บหมดเนาะ ยังแต่อันเนือง แหนมเนือง ยังแต่เนื้อนี่ยังบ่อยากคักเพิ่นว่า แม่ค้าเพิ่นก็บอกเอง
แต่แม่เพิ่นก็มาให้คะแนนเพิ่นเบิ่งทุกคน โอ้ย เบิ่งภายนอกอาจจะอันธรรมดาเด้ อันของแซ่บแม่นต้องซีมก่อนทุกคน ค่อยฮู้รสชาติ โอ้ย เห็นหน้าตาแล้ว โอ้ย ว่าบ่แซ่บ บ่แม่นเด้
นี่ทุกคน นี่ก็สิแม่นแตงกวา
เอาไว้กับเนาะ เอาเอาไว้กับนี่
ກໍແຊບ ຖ້າເບິ່ງแจ่วบัดเนี้ย อันใดก็อย่า เอาผ้าเช็ดมือตัวแม่ๆ ละ มีสาม
อันนี้พอแล้วตำแล้ว พอแล้วเผ็ดแล้วพอไป
อันใดสิแซ่บบ่แซ่บมันก็มีอยู่นำแจ่ว เป็นไดสงบศึกแล้วมะ
โอ้
ไป
เผ็ดหลาย
พอแล้วกินตำส้มตำ เผ็ดแฮง ตำเองกินเองเผ็ดเองเพิ่นว่า
สบายดีเด้อทุกคน สบายดี
มาซีมแหนมเนือง ซีมแหนมเนืองสาวลาวซอยเฮ็ด
ว่าสิไป ออกไปนาใช่ดอก หรือว่านุ่งเครื่องสิไปนาแล้วเด้นี่
เออ มาแล้วนะ นั่งกินนำกันก่อนล่ะบ่
โอ้
ไม่กินละ
บ่กินละ เอาข้าวบ่ ที่จะผัดบ่
จะกินจั่งใดบัดนี้
มีน้ำแจ่ว
นี่ เอ้า น้ำแจ่วเพียว่ะ
อ๋อ เป็นแจ่วน้ำตาลดำ
หมากแตง
โอ้
โดย หมากแตง หมากแตง
ตาย้านเนาะ แจ่วเนาะ
นี่หมากแตง หมากเฟือง หมากอะไรเด้
คนเบิ่ง เบิ่งแจ่ว
มา มา
หมากกล้วยเด้เนาะ มีผักเลย
แหนมเนือง
แหนมเนือง
เอาแจ่วนี่ใส่ดีกว่า ผสม
มันผักหอมลาบหอม
แหนมเนืองนี่คือสิเป็นภาษาเวียดนามนะเนาะ
เออ อาหารเวียดนาม
โอ้
ก็ออกเป็นภาษาเวียด
เนือง
เนือง
ภาษาลาวก็จะเป็นนั่นน่ะ พันข้าวปุ้น
พันซี้น
เป็นซี้น
ลาวเขาสิไปฮู้เอิ้นเนาะ ก็เอิ้นตามเขาแหละ แปลว่าแนวใด บ่ฮู้แล้วว่าแปลแนวใด
แปลเป็นภาษาลาว
ยังบ่ฮู้ค่ะ หิวแล้ว
ซีม ซีม ซีม
ซีม
เลยแจ่ว
แจ่วยังบ่ฮู้ <laughs> ยังบ่ได้ซีมอยู่ค่ะ มาทุกคน เพิ่นเฮียนเฮ็ดใหม่เนาะ
ชุดหนึ่ง 40 ปลายบาทเนาะ
เนี่ยคือว่า
โดย
เพื่อนไปทางเดิน
อันนั้นปลาข้าวปุ้น
แม่ น้องดี้ก็กิน
น้องดี้ก็กินมา
น้องดี้ก็กินมาหั่นน่ะ
ก็ขอมาละ
โอ้โห กินแตง
นี่ทุกคน คำแรก
พ่อ
น้ำตาล
เลย
ยืดขนาด มาสิเยอะสีจะไม่ได้
โอ้ แซ่บอยู่ว่ะ
ทุกคน
กินข้าวแลงมาได้นี่ 4 โมง เผ็ดหลาย
ตำเองเผ็ดเอง
เบิ่งหน้าตาคือบ่เผ็ดนะ กินไม่เผ็ด
แตงเผ็ดดิบดี
เออ เผ็ดดี
แม่กินน้ำ
แซ่บอยู่แล้วเนี่ย เฮ็ดครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วแม่เนาะ
ดี้ก็จะพันว่าหั่น พันเป็นบ่
แม่ก็ลองมาถามสูตรเพิ่นว่าเฮ็ดเองจ้ะ
เอาให้ดี้ได้ พันให้ดี้ได้
เพิ่นก็สิบอกสูตรบ่เนาะ
ดี้จะพันเอง
พันเองว่าพันไหม
ซี้นหมูซื่อๆ ว่า
เอาแต่ซี้นหมูอะ
น้ำแจ่วหวานเนาะ
หวาน หวานเกิน ถ้าอัน
โอ๊ย
เฮ็ดเอาส้มๆ หน่อยหนึ่งแซ่บ
อุ๊ย ลูก
ลูก ลูกแขกดังหลายดีน่ะ
นี่จะพัน นี่จะพัน พันให้ดี้กินให้ดู เพิ่นจะพันเป็นนะ
ลูกจีบใบน้อย
เอง มันเฮ็ดเอง น้องดีจะเฮ็ดเอง
จ้ำน้ำแจ่วกับข้าว
ขึ้นโต๊ะเลย
ยืนพอดี
กินแบบธรรมชาติ เนี่ยเพิ่นไปในคิดใจเพิ่นอีก เพิ่นแขกเด้ คิดใจนะ
อย่าพูดเนาะ
ลูกแขกแฮงเพิ่นก็ตื่นใช่หรอวะลูก ทุกคนก็ตื่นลูกหรอวะ
เอาน้ำเนาะ มันมีใส่อีก
ฮะ มีใส่หยัง
มีแจ่ว
นี่มันก็ให้ใส่ส้มอันนี้พี่นี่
เอาไหมวะ บ่เห็น
ส้มมะเฟือง
บ่ ถ้วยมันใส่แจ่ว
นี่ไม่อยากใส่ส้ม
กินได้เนาะ
เบิ่งกันทุกคนว่าน้องดีสิกินได้บ่
มักแตง
แจ่วนี่แซ่บอยู่
มักแตงค่ะ
แจ่วหวานไปหน่อยนึง
เอามักแตงค่ะ
ถ้าลดความหวานลงอีกนิดนึงเนาะ
ความหวาน
แล้วต้องเป็นแนวเนาะ
ไม่หวาน ต้องเป็นแนว
พอแล้วเด้อ ดีพอแล้วเด้อ
น้องไปแจ่วหวานอันนี้แต่ว่า
แม่มันต้องแจ่วหวาน
แม่เอาผักอันนั้นหั่นแล้วกัน
หอมเหือดอันนะ
หอมเหือดก็แซ่บอ่ะ
ผู้ใดมักก็ว่าแซ่บ ไผบ่มักก็บ่แซ่บ
กระเทียม
สามารถเว้าได้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
จะไปเบิ่งพะโลก้าได้แล้วนี่นะ จะไปเอามองใส่ไปปลากินอื่น ไม่ต้องให้ 400 เดี๋ยวเอามาไว้ 200
หรือว่าอาจจะ 200 อ่ะ
เดี๋ยวเราลดไป 200
จ้ะ
แซ่บทุกคนอ่ะ แซ่บน้ำแจ่ว
ก็ว่าเทียบกับแซ่บ
มันดีผู้สร้างกินดอกลูกนะ กินอันนี้นะ
นี่ละกินอันนี้ไหมลูก กินอันนี้เอา
กินข้าวปุ้นเอาดิ กินข้าวปุ้นเอา
เดี๋ยวแม่สิลวกข้าวปุ้นให้นะ
ข้าวปุ้นเพิ่นจะเฮ็ดเองบ่ หรือว่าแนวใด เป็นดำๆ ซะ
ปุ้นซื้อ
ปุ้นบีบ
ปุ้นบีบ
ผู้ดำเนาะ ขาวอยู่
ดิฉันเอา
ปุ้นบีบ
ดิฉันเอาข้าวปุ้นใส่นี่ ดิฉันตักแจ่ว
นี่สิบ่เผ็ดบ่ลูกแจ่วค่ะ
บ่เผ็ด แจ่วบ่แซ่บ
ตำบักหุ่งพ่อเนี่ยขายบ่ออกเลย
มีแต่อยากตำหนิอันแม่ค้าก็คืออันตอนหันน้อยโพด
ตอนน้อยโพด แต่ว่าอันอื่นเพอร์เฟกต์หมด
อันอื่นแซ่บหมดละ อู้ ยังขาดแต่ตอน
ตอนน้อยโพด กินเบิดไววะ
มันกินเบิดไวโพด เว้าหยอกเด้อ อันนี้เด้อ เว้าหยอก ใครอยากกินหลายก็ซื้อหลายเพิ่นว่า
แม่น
อันนี้แม่ค้าซื้อหลายก็ได้ลุกขึ้นเพิ่นว่า
ຊື້ຈັ່ງຫ້າຊຸດນີ້ພໍດີ 100,000
ໂອ້ ຫ້າຊຸດກໍພໍດີແຊບເລີຍຄັບ.
ແຊບບໍ່ດີ? ລູກກໍຮູ້ຈັກວ່າແຊບນະ.
ແຊບແຕ່ວ່າເຜັດ. ກິນນ້ຳ.
ນີ້ບໍ່ເຜັດ.
ກິນນ້ຳ.
ດີຢາກກິນນ້ຳ.
ແມ່ກິນອັນນີ້.
ດີຢາກກິນນ້ຳ.
ແມ່ຈະເອົານ້ຳເຢັນ.
ນ້ຳເຢັນອີກລະ.
ນ້ຳເຢັນ.
ຄືຖືເຜັດໆເລີຍ.
ແມ່ຊີມມາກ່ອນ.
ເຢັນມາກ.
ນ້ຳເຢັນບໍ່?
ຢູ່ໄທຄືຊິ
ນັ້ນເນາະ ບໍ່ປົນນ້ຳອຸ່ນເດີ.
ນີ້ຫວາ?
ຢູ່ໄທກໍຄືຊິມີນະ.
ໄທກໍມີເນາະ ຢູ່ທາງແຖວໜອງຄາຍ ເພາະເປັນອາຫານຫວຽດນາມນີ້ ມັນກໍໄປທົ່ວ ໄປທົ່ວປະເທດ ທຸກປະເທດຢູ່.
ຄົນຫວຽດໄປຢູ່ໃສກໍຄືຊິມີຢູ່ຫັ້ນນະ. ຄືອາຫານລາວກໍຄືກັນ ຄົນລາວຢູ່ໃສກໍຄືຊິມີຢູ່ຫັ້ນ.
ອາຫານລາວຊິເນາະ.
ອາຫານໄທຄືກັນ ຄົນໄທໄປຢູ່ໃສກໍມີຢູ່ຫັ້ນນະເນາະ.
ຢູ່ລາວເຮົາກໍມີໄດ໋ ອາຫານໄທ ອາຫານເກົາຫຼີ ອາຫານ ມັນເຜັດເດ້.
ລັກສະນະທີ່ວ່າເຮົາເພິ່ນໄປຢູ່ນຳ ອາຫານທີ່ກິນນຳ.
ອ້າວ ລູກເຄີຍກິນ
ຄືຄົນລາວບາງຄົນເພິ່ນກໍໄປເປີດຮ້ານຢູ່ໄທເນາະ ເຮັດອາຫານໄທ ເອີຍ ເຮັດອາຫານລາວຂາຍ.
ບໍ່ ບາງເທື່ອເຈົ້າຂອງຄົນໄທ ຄົນໄທ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍມີແມ່ຄົວທີ່ເປັນອາຫານລາວ ແຕ່ວ່າຊີ້ນະ. ແລ້ວຄົນລາວເຮົາແທ້ໄປເປີດນີ້ບໍ່ມີຕິເນາະ ມີບໍ່? ກໍບາງເທື່ອກໍມີ ເຮົາບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ຄືວ່າເຫັນອອກໂທລະທັດຕອນນັ້ນກໍຄືວ່າເຮັດກິນລາວຫຍັງນະ.
ແລ້ວເລື່ອງອາຫານລາວນີ້ມີ ສົມມຸດວ່າ ແຕ່ວ່າບໍ່ຮູ້ເຈົ້າຂອງຮ້ານຫັ້ນນະ ຈະເປັນຄົນລາວບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນ
ຄົນໄທ
ຄົນໄທ ຫຼືວ່າຄົນຕ່າງປະເທດອື່ນຊີ້ນະ.
ກໍປົນກັນຢູ່ແຫຼະນີ້ແບບ ເຈົ້າຄົນລາວກໍໄປເປີດຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຕ່າງປະເທດກໍເປີດຢູ່ລາວຊີ້.
ສະຫຼັບສັບປ່ຽນກັນໄປ.
ບາງທີຄົນລາວໄປແລ້ວເຂົາກໍເອົາສູດໃຫ້ແມ່ຄ້າ ອັນຄົນໄທແລ້ວເຂົາກໍເຮັດໃຫ້ນຳເນາະ.
ມີຄົນຂາຍ.
ຄືໄປຢູ່ອາເມລິກາແລ້ວ ຄົນລາວເຮົາກໍໄປເຮັດອາຫານຢູ່ພຸ້ນກໍມີນະ. ຄົນຢູ່ໃສກໍອາຫານກໍໄປຢູ່ນຳ.
ເອ ພາສາລາວດິນບຽດແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ເຊັດໃຫ້
ໄອ້ດິມ
ໄມ່ເຊັດ ໄມ່ເຊັດ.
ເອົາເຢຍລົງມາຫຍັງ?
ເອີ ໄມ່ເຊັດໃຫ້.
ມາທຸກຄົນ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ເຂົ້າແລງເລີຍນີ້.
ນີ້ແມ່ນຫຍັງວະ?
ຫຶ? ແຈ່ວບອນຫັ້ນເດ ນີ້ແຈ່ວແປະໃສ່ນີ້.
ຜູ້ໃດຊິກິນນຳບັດນີ້ ແຈ່ວບອນນີ້?
ແຊບໄໝ?
ແຊບກໍ ສາວລາຕີເຮັດ ສາວລາຕີເອົາບອນມາປີ້ງເຮັດແຈ່ວ.
ນີ້ມັນກິນໄດ້ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ນະ?
ນາ ແມ່ຊິເຮັດ ມື້ໜ້າເພິ່ນຈະເຮັດສູ່ FC ກິນແຈ່ວບອນ.
ໃຊ່
ງ່າຍບໍ່?
ກິນ
ເອີ ໃສ່ນີ້ນະ.
ບໍ່ເປື້ອນເລີຍ.
ໂອ້ ອັນນີ້ອັນດີ
ອັນດີ.
จ้าจะกินบ่ได้ แจ่วบอง
Oh my god.
ทุกคน ซิมเบิ่งแม่ ได้
แซ่บก็ได้แจ่วบอง
โอเคทุกคน ตอนนี้น้องก็ได้กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่
หมดเลย
หมดเลย แต่แม่
แจ่วก็หมด
แม่อยากกินอีกเท่าไหร่
ให้กินอีกก็ต้องได้ซื้อ สั่งซื้อ
สั่งซื้อ
แต่ว่านี่ แหนมเนืองนี่ก็แซ่บอยู่เนาะ ถึงบ่แม่นมาจากเวียงจันทน์ก็แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ ครอบครัวน้องดรีมกับน้องด้าขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน
สาธุก่อน เก็บสาธุก่อน
จังใดก็ฝากทุกคนดูโฆษณาน้องดรีมกับน้องด้าด้วยนะคะทุกคน จบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดรีมกับน้องด้าแต่ต้นจนจบ จังใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดรีมกับน้องด้าคลิปต่อๆ ไป
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องน้องดรีมน้องด้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อลูก เอาดม ยาดมอีกละ บ๊ายบาย จุ๊บหลาเด้ บ๊ายบาย
ไปดมอันพี่โอ
จุ๊บหลาเด้ บ๊ายบาย จุ๊บหลาเด้ จุ๊บหลาเด้ นี่จุ๊บหลาก่อน
ดมยาดมใบ
โอ้ย ยาดมใบ